สวัสดีค่ะอ้อมแอมเอมี่ Channel นะคะ วันนี้อ้อมอยู่ที่พัทยานะคะ ก็จะมารีวิวห้องพัก วันนี้มากับเพื่อนๆอีก 8 คนนะคะรวมอ้อมด้วยเป็น 8 คนเราจอง Top Pool Villa มานะคะ ในราคาคืนละ 9,000 บาทนะคะ เหมือนที่พักเนี่ยจะเป็นของคนเกาหลีหรือเปล่า เพราะว่าโบรชัวร์ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นโบรชัวร์แบบ มีภาษาเกาหลีนะ แล้วก็คนที่เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรพนักงานที่คอยมาเช็คอินให้เราเนี่ยก็เป็นพนักงานเกาหลีนะ แต่ว่าเขาจะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเรานะคะ คือมันแบบสวยมากทุกคนเดี๋ยวจะ rerun รูปให้ดูนะคะ นี่คือห้องครัว มีเก้าอี้ให้นั่งอยู่ทั้งหมด8 ตัว อ๋อเขามาเสริมให้เราเนาะ เฮ้ย มีหม้อหุงข้าว มีกาน้ำร้อน มีไมโครเวฟ ตู้เย็นอันใหญ่ เขามีพวกจานช้อนส้อมให้ไหม มีให้นะ ที่นี่ดีมากเลย มีน้ำแข็งถุงอย่างนี้ให้3ถุง เป็นน้ำแข็งหลอด ก็ trip นี้ไม่มีอะไรมากนะคะ อ้อมมาพักผ่อนกับน้องๆที่พักที่นี่นะคะ ปกติแล้วเขาจะให้แต่ชาวต่างชาติมาพัก แต่ว่าโควิดเนาะเขาก็เลยให้คนไทยอย่างเราเราได้พักด้วยในราคาที่ถูกมาก ที่พักที่เนี่ยก็จะมีอยู่5ห้องนอน 5 ห้องน้ำ จะเรียกว่า5ห้องน้ำไหม มีอีกห้องส้วมที่อยู่ตรง pool villa ด้วย คือดีมาก เนื่องจากมันมี5ห้องเนาะ แล้วเรามากัน8คนเพื่อความยุติธรรม เราจะ จับไพ่ เรียงเป็น 1 2 3 4 5 นะ ใครจับได้เลขไหนก็อยู่ห้องเลขนั้นที่เราแบบระบุเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะทำการจับฉลาก
นาริสลา
เลือกห้อง ห้องนี้คือเบอร์1เบอร์2
เบอร์3
เบอร์3
เบอร์ 4
เบอร์ 4ข้างนอกคือเบอร์5ตอนนี้เรา มีคู่อยู่ 3 คู่เดี่ยว2ห้อง
อ๋อหนูนอน โซฟา
มี5ห้อง
อ๋อที่นอนโต๊ะอันไหนห้องหนึ่งนะ
ไม่รู้บอกก่อน
เดี๋ยวเอาไปหนึ่ง
ห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5จับตามเฉยๆ 1 2 3 2 เบอร์
หนึ่ งสองสาม สาม
สองห้องไหนห้อง
หนึ่งเหรออันนี้
4 การ
เธอได้ห้องไหน
ห้องสองค่ะ
หนึ่งค่ะพี่อ้อมมา
เราอยากได้ห้อง2อ่ะน้ำฝน
พี่อ้อมมาพี่อ้อมมา
ห้อง 4ห้อง2เราอยากได้ห้อง2
ทำไมมันต่างกันหรอ
เนี่ยมันเป็นไงห้องเนี้ย
พี่ต่อ
คือห้องเนี้ยมันดีตรงไหนรู้ไหมมันเห็นวิวสระว่ายน้ำเว้ย
ฉันอยากได้ห้องห้ากี่ขอแรกห้องห้าได้ปะ
พี่ต่อเราได้ห้องนี้
เจ้าของห้องเบอร์นี้
ห้องเบอร์นี้ค่ะ
พาชมห้องหน่อยค่ะ
เชิญค่ะ
ห้องนี้วิวเป็นแบบไหน
มันเป็นแบบ
เห็นวิวสวยเฮ้ยมันก็สวยอยู่นะตรงเนี้ยยืนถ่ายสวยๆมันสวยอยู่นะตรงเนี้ยเบอร์1นะเบอร์1ห้องน้ำก็ห้องน้ำห้องพี่แม่งโคตรใหญ่
ใช่ค่ะ
โอเค นี่อะไรนี่อะไร มาเปิดสิ เขามีอะไรให้บ้างอ่ะเขามีแค่
มีผ้าอยู่ตรงนี้นะมีผ้าอะไรออกผม
เนี่ยมีตู้เย็น มีผ้าเช็ดตัวมีไดร์เป่าผม ขอถ่ายห้องหน่อยนะ ไหนพาชมห้องหน่อยค่ะห้องนี้มันดีตรงไหนคะ
นอนคนเดียวค่ะ
นอนคนเดียวนะอุ้ยตรงนี้มันดีมากเดี๋ยวจะมาขอยืมถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ลองกระโดดลงเตียงหน่อยได้ไหมอยากรู้ความ
ได้ค่ะ
นิ่มอุ้ย โอ้ยหมุนนอนคนเดียวปุ๊บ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 กลิ้งกลิ้ง <laughs> โอเค เป็นอีกห้องหนึ่ง
เข้าไปดูเลย เชี่ยอะไรดี
ห้องที่3เป็นแบบนี้คือห้องมันก็คล้ายๆกันหมดเลย อันนี้จะวิวเป็นแบบนี้
นี้ไม่ถือเป็นการพนันนะฮะ
สอง
เบอร์10น้ำฝนเพื่อพี่ขอแลกได้ปะ เราได้ห้องนี้ค่ะ คือห้องแต่ละห้องอ่ะขนาดมันจะเท่ากัน เหมือนกันแต่อยู่คนละตำแหน่งเราได้วิวแบบนี้วิวแบบนี้
มา
พาไปดูห้องน้ำหน่อยพาไปดูห้องน้ำหน่อยห้องน้ำแบบใหญ่มากอ่ะนี่คือห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
แต่พื้นนี่คือถ้าเปียกเนี่ย หัวฟาดพื้นแน่นอน
ลื่นนะต้องระวังนะคะทุกคน แบบใหญ่ขนาดเนี้ยอยากให้แบบมีบาสเนาะแต่ไม่มี
โอ้ กลิ้งได้เลย
เนี่ยวิ่งไล่จับได้เลยเนี่ย ใหญ่มากโอ้ยวิ่งไล่จับได้ ยาสกิไหนพาไปดูห้องที่5หน่อยค่ะ อันนี้จะอยู่ปลีกวิเวกข้างนอกนะคะ อยู่คนเดียวเหงาเหงาแบบชายโสด โอ้
ห้องดีมาก
โอ้ มันก็เหมือนกันหมดเนาะ
เออ
อยู่แค่ตำแหน่งกับวิว
ดูกว้างเดียวสบาย
กว้างมากเลยอ่ะ ดูใหม่อ่ะ
อืม
ดูดี
เยี่ยม
สุดยอด ห้องน้ำกว้างปะ ห้องน้ำห้องพี่อย่างกว้างเลยอะอันนี้ก็
ดูไม่ออกอ่ะ
อันนี้เล็กๆ
A few moments later.
ตอนนี้คุณผู้ชายกำลังเอาของที่ซื้อมาเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ทำงานกันขยันขันแข็ง ตัดมาดูที่ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็คือจะอยู่ตรงสระว่ายน้ำ อันนี้เป็น
น้ำในส่วนของพูลวิลล่าค่ะ
ใช่ใช่มีแต่ส้วมเนาะ
ใช่ค่ะเล็กนิดเดียว
โอเคค่ะ ออกมาค่ะ พาไปดูห้องตรงที่เป็น
นี่มีที่อาบน้ำด้วยนะคะ
อ๋อ ใช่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 
น้ำก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นเตาค่ะ
นี่นะ
เตาที่เขาที่ให้นะคะ
ใหญ่มาก แล้วก็มีที่ล้างอยู่ข้างนอก อันนี้
เลย
เป็นห้องระบบ คุณมาเปิดไอ้นี่ดิ ไอ้นี่ที่เปิดแบบว่าน้ำพุแล้วก็ไฟเทคอะไฟเทคอะ
โอ้ยทำไม่เป็น
ไหนลองเปิดไฟเทคดิ
ทำไม่เป็น
คุณถือกล้อง
อันนี้มันอัดอยู่เหรอ
อุ้ยมีโต๊ะมันมีเก้าอี้เผื่อแบบว่าคนมาเยอะ
แบบโคตรดีเดี๋ยวเราต้องเอาไปกลางนะเจ๊เพราะมันไม่ครบ ที่นั่งไม่มีเลย
อันไหนคือไฟเทควะ
เขาบอกเหรอเมื่อกี้
เขาบอกแค่ on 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 หมดแล้ว อันนี้เปล่าอันนี้เปล่า ติดป่ะ คุณไปดูไฟข้างนอกซิติดไหม
เออมีไฟ เปิดแล้วค่ะนี่คือนางเงือกน้อยนะคะกำลังใส่ห่างและมีนานุช
ไม่รู้อ่ะมันแบบ เปิดหมดแล้วอ่ะ คุณมันไปอีกหลังนึงอะเมื่อกี้เปิดอะจังหวะซิทคอมอะ
อ้าวเหรอ เขาทำอะไรอยู่
เดี๋ยว นะ
เขาทำอะไรอยู่
ห้องนี้นะก็จะเป็นของอีกบ้านหนึ่งดังนั้นเราอย่าไปเปิดนะล็อกเอาไว้
ล็อกหรือยังล็อกยัง
ล็อกแล้ว เงือกน้อย นี่เราพกน้องพายูเอ้ยน้องยูนิคอร์นมาด้วย
The next day.
สำหรับที่พัก Top Pool Villa นะคะ ที่จังหวัด ชลบุรีที่พัทยากลางนะคะ ออมจองมาในราคา 9,000 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่จะมาเนี่ย จองไป 4,500 บาท แล้วก็มาจ่ายอีกครึ่งหนึ่งเมื่อถึงที่พักนะคะ แล้วก็มีค่าให้ป้าแม่บ้านอีก 300 บาทหลังจากที่เราเข้าพักเสร็จ เฉลี่ยรวมแล้ว 9,300 บาท แล้วอ้อมมากัน 8 คน เฉลี่ยแล้วตกคืนหนึ่งคนละประมาณ 1,600 บาทโดยประมาณนะคะ คือมันคุ้มมากทุกคน มันหรูหราหมาเห่ามากอะ แล้วก็การบริการดีนะ เหมือนที่พักที่เนี่ยน่าจะเจ้าของเป็นโอปป้าหรือเปล่า เป็นชาวเกาหลีไหม คืออ้อมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าที่ห้องพักเนี่ยก็จะมีป้ายเป็นแบบคำเตือนเป็นภาษาเกาหลีนะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าห้ามสูบบุหรี่ภายในนะ มันดีมากค่ะ คืออยากให้เขาปล่อยให้เราพักบ่อยๆบ้างอะ เหมือนแบบถ้าเกิดโควิดดีขึ้นแล้วเราก็ยังอยากกลับมาพักอีกอะทุกคน คือมันดีมันคุ้มอะ แล้วที่พักที่นี่นะคะ ตอนอ้อมจะเช็คเอาท์เนี่ย คือ โอปป้าเขาจะไลน์มาว่าเราอยากจะเช็คเอาท์ออกกี่โมง อ้อมก็บอกไป 11 โมง เขาก็จะมาพร้อมกับแม่บ้านนะคะ 2 คนมาช่วยกันเช็ค ห้องแล้วก็เช็คอุปกรณ์ต่างๆ เขาเช็คละเอียดนะทุกคน เวลาที่ใช้ของอะไรของเขาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่างของอ้อมเนี่ยเขาก็จะนับเลย คือเขาเตรียมแก้วมาให้ 8 ใบสำหรับ 8 คน แล้วเพื่อนของเราทำแตกไป 1 ใบ เราก็ต้องชดใช้นะคะ แก้ว 1 ใบเนี่ย 100 บาท ดังนั้นใช้อะไรของเขาเนี่ยก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ด้วยความที่ location ของที่พักเนี่ยมันอยู่ตรงพัทยากลาง คือสะดวกมากค่ะ แล้วแบบชีวิตเนาะเป็นพวกขี้เกียจก็อยากจะกินนู่นกินนี่ หรือว่าลืมของมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะสั่งของผ่านเซเว่นเดลิเวอรี่ได้ ให้เขามาส่งที่หน้าบ้านเราได้เลย คือสะดวกมาก ลืมบอกไป สมมุติว่าเราอยากจะ party ข้างสระน้ำใช่ไหมคะ เขาก็จะมีโต๊ะ ที่อยู่ในห้อง ไฟอ่ะแล้วก็เอาออกมาเลี้ยงถ้าเราอยากจะ party ข้างสระน้ำพร้อมกับปิ้งย่างบาร์บีคิวเนี่ยเขามีที่ปิ้งย่างให้ใช่ไหมแต่แนะนำว่าถ้า เพื่อนๆบางคนอยากจะกินแบบน้ำซุปลืมพกเตาไฟฟ้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ปลั๊กพ่วงก็สำคัญมากเหมือนกันคือปลั๊กไฟเนี่ยของเขาเยอะมากรอบบ้านแม้แต่ในห้องนอนของแต่ละห้องเนี่ยปลั๊กไฟก็เยอะอยู่แล้วนะ บริเวณรอบนอกก็เยอะเหมือนกันก็อย่าลืมพวกแชมพูยาสระผมสบู่มาเองนะคะแปรงสีฟันยาสีฟันแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรแอป7 Delivery ได้ค่ะรอดตายแถมมี Family Mart ด้วยคือแบบเฮ้ยแต่ที่นี่อ้อมประทับใจมากจริงๆนะคือยังคิดเลยว่าอยากจะกลับไปพักอีกโอปป้าก็ดีแล้วโอปป้าก็จะคอยถามว่าถ้ามีอะไรเนี่ยไลน์มาได้เลยนะ อย่างเช่นอ้อมเนี่ยหาที่เปิดไฟของสระน้ำไม่เจอก็ไลน์ไปถามเขาก็แบบมาถึงบ้านเลยเพื่อมาเปิดให้เราว่าอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงบริเวณสวนด้านนอกนะคะตรงประตูทางเข้า ก็เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะตามนี้เลยว่าถ่ายรูปตรงไหนได้บ้างซึ่งก็ถ่ายได้ทุกที่นะแต่อันนี้ตรงสระน้ำตรงด้านนอกก็สวยเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไม่กดไลค์ไม่เป็นไรนะคะแต่อยากให้ช่วยกดติดตามหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ